เรียนเชิญครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สวัสดีท่านผู้มีความเจริญในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านครับ อธิบายหมวดธรรม ในคัมภีร์พระอภิธรรมคัมภีร์ที่สองคือวิภังค์ทั้งหมดมีสิบแปดหัวข้อ ในสิบแปดหัวข้อนี้ หมวดหัวข้อแรกๆเรียกว่าวิปัสสนาภูมิหก คือ ขันธ์อาจตนะธาตุสัจจะอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาท หมวดช่วงกลางเป็นภาคการปฏิบัติธรรม คือสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานอิทธิบาท โพชฌงค์มรรคฌานอัปปมัญญา และในหมวดธรรมที่เหลือเป็นปกิณกธรรม หมวดธรรมทั่วไป ในที่นี้จะอธิบายการปฏิบัติธรรม ตามที่ทรงแสดงไว้ในคัมภีร์พระ อภิธรรม คัมภีร์วิภังค์ ในหัวข้อสติปัฏฐานวิภังค์ กล่าวโดยสภาวะว่าบางคนเป็นผู้มีสติ มั่นคง มีใจมั่นคงระดับหนึ่ง เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ คล้ายๆกับรู้สึกว่าหยุดยั้งกิเลสได้ สภาวะของสติ แบ่งโดยย่อเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายฝึกกับฝ่ายได้ผล ฝึกเรียกว่า อินทรีย์สังวรศีล หรือเรียกสั้นๆว่าอินทรีย์สังวรก็ได้ หมายความว่าบางคนต้องฝึกอยู่กับอินทรีย์สังวรสำรวมบ่อยๆจึงเรียกว่าอินทรีย์สังวรศีล บางคนพอสำรวมเท่านั้น ก็อยู่กับความสงบ คู่กับความสำรวมได้ไม่ยากนักเรียกว่าอินทรีย์สังวร ไม่ต้องใช้คำว่าศีลมาต่อ ในสองอย่างนี้ อินทรีย์สังวรศีลก็เป็นเหตุแห่งสติปัฏฐานสี่ อินทรีย์สังวรก็เป็นเหตุแห่งสติปัฏฐานสี่ นี่เรียกว่าต่างกันที่บุคคลที่ว่าบุคคลนั้นจะอยู่กับการฝึกสติ มากน้อยนานไม่นานแค่ไหนถ้านานเรียกว่าเป็นองค์ของศีล เรียกชื่อว่าอินทรีย์สังวรศีล ถ้าไม่นานไม่นานหมายความว่า สำรวมไม่นานก็สงบอยู่กับความสงบได้ ความสำรวมที่ไม่นานเรียกว่าอินทรีย์สังวร และก็ต่างกันด้วยการจัดหมวดธรรมคือ ถ้าเป็นอินทรีย์สังวรศีล ชื่อระบุอยู่แล้วว่าเป็นศีล จึงเป็นองค์ของอธิศีล ถ้าเป็นอินทรีย์สังวร จัดอยู่ในองค์ของสมาธิขันธ์ สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เป็นผลคือ ขณะที่สติ รู้คู่กับสภาวะของกายเรียกว่าธาตุสี่ก็ได้ เรียกตามความรู้สึกว่า เบาคล่องแคล่วก็ได้ ขณะนั้นเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ขณะที่สติ ในที่นี้หมายความว่าตั้งสติได้ เป็นเหตุให้เวทนาเป็นสุขมีความสุขจาก การที่ตั้งสติได้ มีความสุขจากจิตสงบ สติคู่กับสุขกับเวทนาเรียกว่าสุขไม่อิงอมิตรเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือบางครั้งสงบ เวทนาเป็นอุเบกขา ก็เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเช่นเดียวกัน หมายความว่าคนที่ตั้งสติได้ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขมีความสุขตลอดเวลา บางครั้งก็เฉยๆมีสติสัมปชัญญะบางครั้งก็มีความสุขจากความสงบสลับกันไป จิตสงบ สติที่คู่กับ จิตที่สงบเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน รวมถึงแม้จิตที่ยิ่งขึ้นไปคือจิตตั้งมั่นในระดับสมาธิก็ตาม จิตหลุดพ้นในระดับปัญญาก็ตาม สติที่รู้คู่กับสมาธิบ้าง สติที่รักษาปัญญาบ้าง โดยยกจิตเป็นประธาน ตอนนั้นก็เรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่อใดผู้ปฏิบัติ รู้สภาวะของคำว่ามีสติรู้ว่ามีสติ นี่เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถ้าธรรมะที่ปณิยิ่งขึ้นคือเอกคตา เป็นหนึ่ง ธรรมะที่ยิ่งขึ้นคือ ปัญญา ไม่ยึดว่าเป็นตน โดยในเบื้องต้น บางคน ฝึกอยู่กับสติก่อน เรียกว่าอินทรีย์สังวรศีล เมื่อใด อยู่กับสติได้ต่อเนื่องนานขึ้นนานขึ้น เรียกว่าเลื่อนมาเป็นสติปัฏฐาน ตั้งจิตที่สติอย่างเดียว บางครั้งกายปรากฏ เดินจงกรมกายเบา บางครั้งเวทนาปรากฏ มีความสุขบ้าง รู้สึกเฉยๆบ้าง บางครั้งจิตสงบ บางครั้งจิตตื่น มีสติ ไม่เผลอเลอ นี่จึงเรียกว่า สติดวงเดียวเป็นสี่ ถ้าได้ผล สภาวะของกายบ้างเวทนาบ้างจิตบ้างธรรมบ้าง ปรากฏ แก่สติ แม้เมื่อนั้นก็ให้ผู้ปฏิบัติน้อมกลับมาที่สติตั้งที่สติไว้ กายก็เบาเวทนาก็เป็นสุขจิตก็สงบ และธรรมคือสติไม่เผลอเลอ น้อมมาตั้งสติ เนืองๆจะเลื่อนจากขั้นสติปัฏฐานสี่เป็นขั้นสมาธิ จิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่ง แต่แม้นั้นก็ให้น้อมกลับมาที่สติตั้งที่สติ ก็จะรู้ว่า สติเป็นประธานคู่กับจิตที่ตั้งมั่นนั้นนั่นแหละ และสติเป็นประธานคู่กับจิตที่หลุดพ้นนั่นแหละ แม้สติเป็นประธานก็คู่กับวิปัสสนานั่นแหละ อย่างนี้เรียกว่าผู้ปฏิบัตินั้น สติเป็นใหญ่เรียกตามคำศัพท์ว่าสตินทรีย์ แม้ฟังคำว่าเจริญสติเจริญสติ ฟังประธานเพียงองค์ธรรมเดียว ก็ถึงนิพพาน แต่บางคน ฝึกสติ คู่กับการกำหนดกายบ้างเวทนาบ้างจิตบ้างธรรมบ้าง แต่ก็เป็นการกำหนดในภาคการฝึก หมายความว่า ตั้งสติแต่คู่กับกายเช่นเดินจงกรม กำหนดวาโยธาตุ ตั้งสติคู่กับกายเช่นนั่งเจริญอานาปานสติเรียกว่าเตโชธาตุ ถ้าเข้าถึงกายที่เป็นสภาวะจริงคือเลื่อนเป็นสติปัฏฐานสี่ แม้เดินจงกรมกายก็เบา แม้กำหนดอานาปานสติลมกระทบก็เบา เรียกว่าเลื่อนมาสู่ขั้นธาตุสี่ หรือเรียกว่ามหาภูตรูปสี่ก็ได้ คู่กับจิตที่สงบ และเจริญตามลำดับของสมาธิเมื่อจิตตั้งมั่นก็รู้จิตตั้งมั่น คือจากกายเวทนาจิตธรรมเหลือเพียงหนึ่ง คือเอกคตา จากสมาธิ ที่เป็นหนึ่ง เลื่อนเป็นปัญญาหลุดพ้นคือไม่มีตัวตน ก็ทำให้ผู้ปฏิบัติ เริ่มจากการสำรวมแล้วตั้งสติได้ แล้วสภาวะของกายเวทนาจิตธรรมจึงปรากฏ สภาวะอย่างใดหนึ่งในสี่อย่างนี้เป็นประธานณขณะนั้นและรวมตัวกันเป็นสมาธิ เลื่อนเป็นปัญญา จากนิ่งเป็นว่าง เลื่อนปัญญาเป็นวิปัสสนา ออกจากสังขาร เมื่อใดก็ตามถึงโลกุตระเห็นนิพพานนั้นเรียกว่า เป็นสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ ดังนั้น ถ้ากล่าวถึงการเจริญสติคือฝึกสติ เจริญสติปัฏฐาน แม้เจริญสติปัฏฐานในระดับสมาธิปัญญาวิปัสสนาก็เรียกว่าสุตตตภาชนี พระเจ้าตัด การปฏิบัตินี้แก่พุทธบริษัทณขณะนั้นณขณะนั้น ส่วนสติปัฏฐานสี่ที่ประกอบกับโลกุตระจิตนั้นนั่นแหละจึงจะเรียกว่าเป็นสติปัฏฐานสี่โดยแท้จริง กล่าวโดยเฉพาะคือผู้เจริญสติปัฏฐานแล้วถึงโลกุตระขณะโลกุตระนั่นแหละ ถัดนั้นไป เรียกว่าโสดาบันบุคคลบ้างสกทาคามีบุคคลบ้างอนาคามีบุคคลบ้างแม้พระอรหันตบุคคล ก็เรียกว่ารู้จักสติปัฏฐานดี จะไม่เสื่อมจากสติปัฏฐาน หรือกล่าวโดยคุณอานิสงส์คือก็ตายอย่างผู้มีสติเกิดอย่างผู้มีสติ แม้เกิดในภพภูมิใด แม้ไม่ได้พบเห็นผู้ใดไม่ได้ฟังพระธรรมใด ผู้นั้นจะเจริญสติปัฏฐานสี่ด้วยตนเองได้ จนเป็นพระอรหันต์ในที่สุด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ขอให้มีความแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันทุกท่านเทอญ